บล็อกใหม่ สิ่งมีชีวิตใหม่ ภูมิประเทศใหม่ เวอร์ชันใหม่ ผจญภัยในป่าดงดิบ ในโหมดผจญภัย คุณจะได้พบกับของใหม่ๆ มากมาย ป่าดงดิบ การเดินทางในป่าดงดิบนั้นไม่ยากเลย พื้นที่ไม่ค่อยลาดชัน คุณจะได้พบกับแม่น้ำสายย่อย และในป่าดงดิบนั้นมีพืชผักหนาแน่นเต็มไปหมด แถมยังเต็มไปด้วยดอกไม้มากมาย ฟักทอง แตงโม และพืชผักอีกมากมาย โดยเพิ่มบล็อกของต้นไม้มาอีก สี่ แบบในพื้นที่ป่าดงดิบด้วย ต้นไม้ทึบ ต้นกล้วย ไม้พุ่ม และมอส จะพบได้ทั่วพื้นที่ของป่าดงดิบ ต้นไม้ทึบจะสร้างสิ่งพิเศษที่เรียกว่าใบละอองดาว โดยจะพบได้เฉพาะกลางคืนฟ้าสว่างเท่านั้น เจ้าลิงน่ารักพวกนี้ก็เพิ่งมาใหม่ บางตัวก็ถือของ แต่ก็ต้องระวังให้ดี อย่าหลงไปกับความน่ารักของเจ้าลิง เพราะพวกมันอาจขโมยของในกระเป๋าของคุณได้ กล้วยละอองดาวสร้างขึ้นจากการนำละอองดาวและกล้วยมารวมกัน จะได้เป็นกล้วยละอองดาว คุณสามารถใช้กล้วยละอองดาวไปแลกกับของที่ลิงขโมยมาได้ นอกจากนี้คุณยังสามารถจับลิงได้อีกด้วย ลิงที่จับมาแล้วจะช่วยเก็บของได้หกช่อง มันมีประโยชน์กับคุณในการออกเดินทางอย่างมากเลย หนีเร็ว เจ้าเสือดาวจะใส่เดี่ยวกับเราแล้ว แต่หนังของมันเอาไปทำถุงนอนได้ แถมยังไม่รีเซ็ตจุดเกิดด้วย ดูนั่น พ่อมดถือไม้เท้า ไม้เท้าของพ่อมดจะมีเอฟเฟกต์แตกต่างกันไป พิษ ชุบชีวิต สายฟ้า และไฟ ขึ้นอยู่กับประเภทของอัญมณีในไม้เท้า เมื่อเราฆ่าพ่อมดได้ก็จะได้อัญมณี เพียงเท่านี้ก็สร้างไม้เท้าของเราเองได้ ให้พวกนั้นลองชิมรสชาติของบูมเมอแรงดูหน่อย โอ้ ปลาวืด จะต้องฝึกปลาบ่อยๆ แล้วจัดการให้ได้ สภาพอากาศในป่าดงดิบนั้นเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆ เมื่อฟ้าเริ่มมืด นั่นแปลว่าพายุกำลังมาแล้ว อย่าลืมใช้เครื่องพยากรณ์อากาศเพื่อดูว่าจะเจอกับสภาพอากาศแบบไหน ระวังให้ดี เมื่อใส่เกราะเหล็กจะมีโอกาสที่ถูกฟ้าผ่าอย่างมาก ดังนั้นอย่าลืมถอดเกราะเหล็กออกก่อนเมื่อเข้ามาในป่าดงดิบ ในป่าดงดิบอาจจะมีรูปปั้นเทพที่เสียหายอยู่ เราจะเห็นวิหารได้ก็ต่อเมื่อเอาตาแห่งป่าดงดิบไปใส่ในรูปปั้น มีโอกาสที่จะพบไม้อาร์เบอร์หลักในป่าดงดิบ ตัดมันแล้วเก็บชิ้นส่วนตาแห่งป่าดงดิบออกมา มันเป็นไอเทมสำคัญที่จะเอาไปผสมและสร้างตาแห่งป่าดงดิบ จากนั้นเราจะได้พบกับบอสใหญ่งูปีกนก มันโจมตีระยะไกล ยิงบอลพิษ และยังมี skill ที่แรงถึงตาย กำจัดมันให้ได้เพื่อไอเทมสุดเท่ ปีกของเทพงู นีนี่ชอบมากๆ พวกเรา นี่คือข้อมูลการอัปเดตหลักของโหมดผจญภัย มีหลายอย่างที่รอให้คุณมาผจญภัยอยู่ มาลุยบอสงูปีกนกกันได้เลย